แหม <laughs> สิแล่นแล้วสิแล่นแล้วแล่นบ่ได้ดอกครับแล่นบ่ได้ดอกครับเอออู้อืม อืม โอ้ นะ มิ่งบอกว่าแย่งของผมไปเฮ็ดหยังครับปุ่น เอาเมิดมือละมื้อนี้เอา ไงฝุ่นเมิดมือแท้ โอ้ยเพิ่นปู สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีลูกชาย สวัสดีครับผม ฮะ หืสวัสดีครับ อืมอืม อืมฮะ เอา เอา อืมอืม ได้อีหยังนั่น ว้าว ว้าวว้าว มาใกล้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  ปล่อยปล่อยโอ้ย อืม แหม <laughs> สิแล่นแล้วสิแล่นแล้วแล่นบ่ได้ดอกครับแล่นบ่ได้ดอกครับเออเออ เอาเอาเฮ็ดอีหยังสั่นฮะ อู้อืม อืม โอ้ อ้โชหุ่นโอ้เห็นบักตู้ <laughs> เห็นตู้เห็นตู้ครับเห็นตู้หุ่น โอ้หุ่นทั้งนี้ก็เลย <laughs> สิใส่ สิใส่ตู้ครับสิใส่ตู้โอ้ย แย่งของผมไปทำไม ฮะ มิ่งบอกว่าแย่งของผมไปเฮ็ดหยังครับปุ่น เอาเมิดมือละมื้อนี้เอา ไงฝุ่นเมิดมือแท้ โอ้ยเพิ่นปู โอ้ เก่งแท้ๆ
เสียงดังดังว่า
เออ โอ้
ท้องท้องเต้น
เออ เลยมาถอดให้จักอันแน่ นั่น นี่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 ออกแล้วนี่ก้อนหนึ่ง นี่
ยังถอดแล้ว
กอดออกแล้วเทาะก้อนหนึ่งอัน
โอ้ระเบิดเลย แปดบ่แม่บ่
เออ
ตู้จีอ๋อเบิดจีก้อนเดียวกัน
โอ้ยกินน้ำแน่ ให้ผมกินน้ำแน่ กินน้ำแน่ให้กินน้ำแน่ โอ้ยมันบ่เอาดอกจังสันมันเอาล่ำคือกัน กินล่ำคือกันเด้ ได้ใหญ่โตมันหวานมันผุนหนามทำนี่มันบ่เอาดอก นั่นน่ะเอาตัวนั่นน่ะแม่มันหักไว้นั่นดึงออกมาให้มัน
เอา
เออเอาลูกเอา เอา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 เออนั่น นั่นบ่เอาอีก <laughs> บ่ถูกใจ <laughs> บ่ถูกใจผมครับ แม่เพิ่นก็กินบักย่างแซ่บเลย หลับตากินมุยมุยอยู่ ผมครับผม ผมครับผม แอบมอแอบมอ <laughs> แอบบ่แอบบ่ แอบบ่ครับแอบบ่ครับ อร่อยครับอร่อยครับ
เฮ้ย จบดิ
เอากินน้ำแน่ กินน้ำแน่แม่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มล่มอีกแล้วครับผม ลมเริ่มลมแล้วครับ บ่มา บ่มาบ่ไปมาทั้งพี่ท่านมา ทั้งพี่ทั้งพี่ครับทั้งพี่ ทั้งพี่ครับทั้งพี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่ครับผม เอาครับก่อนครับ
โอ้ใครอ่อยเลยวะ
แกะออก แกะออกแกะออกให้แม่แน่ให้ลูกแน่
ครับตัวละ ครับยัง
นั่น <laughs> โอ้ยเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
ซ้ำสิได้กินนี่เนาะ
เอาสนิทพ่อ
<laughs>
ไป
เอ้ยบ่เอา บ่เอาสิญาติน้ำลูกอยู่ได้บัดนี้
เอา
เออ
ไป
เออ จังสั่นล่ะจังบ่เหียถิ่ม ให้เทื่อละหน่อย
เอา
เออ แอบบ่แอบบ่หุ่นไปแล้วบักเต่าเครียดแล้วไปแล้ว
เอา
นั่นมาแล้ว
ไป
นั่น สมาธิท่านเผา
เก้าวันเก้าวัน เดี๋ยว ขอไปกันไปเลย ปล่อยแหลนเลย ปล่อยแหลนเลย ไปจับเลยบัดนี้
น่ะ บ่ได้ดอกครับ บ่ได้ดอกครับผม โอ้ พุ่นแม่เทิงหอบพุ่น ซีดอ้อยถิ่มดีกว่า ซีดอ้อยถิ่มดีกว่าเนาะ นั่น นั่น เห็นบ่ เบ้อยืนหลับตากินเนาะ ให้แจกลูกแหน่ บ่ดอกครับ บ่ดอกค่ะเพิ่นสิว่าติเนาะ <laughs> กินนำแหน่แหม่ อำแหม่อำแม่กินนำแหน่ ให้ผมกินนำแหน่ครับผม ให้แหนมตุ่มกินนำแหน่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไส ฮะ <laughs> เห็นบ่ เพิ่นตาเพิ่นสิงหาน้องไก่พุ่นน่ะน้องไก่มากินอยู่ใกล้ๆนี่เด้อ ระวังเด้อน้องไก่ ย้านบ่ ย้านบ่ครับ อากาศเริ่มหนาว เริ่มเย็น มาเรื่อยๆ อิหยังน้อหน้าด่างหน้าด่าง เฮ็ดหยัง ฮะ ด่างอีหลีเด้หน้านี่
น้ำบ่อาบ
แต่ว่ามื้อนี้น่ะอาบบ่ทันได้
ขนาดน้ำบ่
อาบบ่ทันได้ครับผม
หนาวบ่ หนาวบ่
หนาว หน้าเมาๆ อาบให้ก็คือเก่า บ่ได้พอ3 นาทีดอกเรียบร้อยดำหมดด่างหมดพู้นหน้าเพิ่น ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา กดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ก็จบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ